ทำเหี้ยอะไรวะ
พี่ไหนไหนบอกว่าแฟนทำโอไง
พี่ พี่ไม่ได้ทำโอเหรอ
มึงอะไรเนี่ย
พี่ไม่ได้ทำโอเหรอ
มึงทำไมทำกับกูอย่างเงี้ย
อันนี้พี่หนู
พี่พี่ใจเย็น
พี่อะไรมึง
พี่ใจเย็นก่อนพี่
มึงเป็นใครวะ
พี่เนทพูดดีๆ พูด
ดีเฮียอะไร
พูดดีๆ
ดีอะไร
พี่เนทใจเย็น
มึงเป็นใครวะ
เกดใจเย็น
ๆ อันนี้พี่หนู
เป็นพี่น้อง
พี่อะไร
เป็นพี่น้องกัน
พี่น้องอะไรมานอนด้วยกัน
ไม่หนู
มึงมาทำกูอีกวะ
พี่เนทใจเย็นๆ
เหี้ยอะไร
ใจเย็นๆ
เหี้ยอะไรของมึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคนที่ติดตามช่องของตามใจเราด้วยนะครับ
วันนี้เกดมีแขกรับเชิญมาจากช่องช่องหนึ่งที่ดังมาก ๆนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่พี่อาร์ตได้มาออกช่องของเกดนะคะ อยากให้พี่อาร์ตแนะนำตัวหน่อยค่ะเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่ออาร์ตนะครับ ก็รู้จักกับน้องเกดมาก็พักหนึ่งแล้วนะฮะ ก็วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับน้องเกด
เขินอะ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรต้องรอดูครับ
วันนี้เป็นภารกิจเสี่ยงตายค่ะทุกคน ก็คือว่าวันเนี้ยเกดก็เจอพี่อาร์ตมา เราจะมาทำคลิปแกล้งพี่เนท
เอส อ่า แต่ว่าพี่ต้องบอกก่อนว่ายังอาร์ตก็ยังรู้จักกับพี่เนทนะ ยังไม่เคยเจอกันเคยแต่เห็นในรูปว่าเนี่ยอ่าเป็นแฟนของเกดคือพี่เนทก็ยังไม่เคยเจออาร์ตตัวจริงอาร์ตก็ยังไม่เคยเจอพี่เนทตัวจริงว่าหน้าตาเป็นยังไงหรือว่าอะไรเนี่ยครับ
อืม
ก็จะมาแกล้งพี่เนท
ก็คือพี่เนทอะเขาเข้ากะอยู่แล้วไม่รู้ว่าเขาเขาจะเลิกกะประมาณกี่โมงเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเวลาเกดชัดเจน คือเกดจะให้พี่อาร์ตอะแกล้งมานอนกับเกดในห้องค่ะทุกคน แบบก็อาจจะมีแบบนัวเนียกันบ้างอย่างเงี้ย
จะโดนต่อยไหมเนี่ย
แค่คิดก็สนุกแล้วอะแต่หนูไม่รับประกันนะว่าพี่เนทอะเขาจะทำอะไรพี่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรยอมรับได้ เพราะว่าเรามาแกล้งเขา
โอเค ทุกคนเดี๋ยวไปรับชมคลิปก่อนเออ
เดี๋ยวน้องเกดเขินเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ไปเลยครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังรอพี่เนทกลับมาค่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยว
เดี๋ยว
ถ้ามีเนทมาแล้วก็ไม่ต้องเปิดประตูให้
เออ เราไม่ต้องเปิดประตูให้ให้ให้พี่เขาแบบเอ้ยสงสัยว่า
อ่ะ ทำไมไม่เปิดประตูที
สงสัยว่าเออ
นอนนอน
น้องน้อง
จะมาตอนไหนยังไม่รู้เลย
แล้วไม่มีอะไรเลยด้วยนะเฮ้ยคลิปนี้สะใจจังเลยเฮ้ยปิดไฟปะปิดไฟไปแล้วให้พี่เนทเขาเปิดไฟเอง
เออ ปิดไฟเออไอแอบ.
ก่อนหาแนวบังกล้อง
ไม่ไม่เห็นกล้องใช่ไหมพี่
ไม่เห็นไม่เห็น พี่เอาอันนี้บังไว้อยู่
เฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวไปดู นี่นะคะ ทุกคนพี่นิดมาแล้วนะคะ
มายังมายัง
มาแล้วมาแล้ว เราไม่ได้เปิดประตูสักทีนะ พี่เขากดรอบที่สองแล้ว พี่เขากดรอบที่สองแล้วนะทุกคน ยังยังยืนงงอยู่ <laughs> เดี๋ยวรอพี่เขาเข้ามา โอเคทุกคน พี่เขากำลังไขกุญแจเข้ามาเองแล้วนะคะ ทุกคน
มานอนก่อนเกเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาเข้ามาก่อน เปิดเปิดประตูบ้านแล้วทุกคน
ๆเร็วเกเอากล้องมาเอากล้องดูเอากล้องดูแม่เอาเจ้าหัวเธอเธอพี่หันมาหันหน้ามาหันหลังนี่
เต็มตัวแล้วนะ
เอ๊ะอยู่ไหนวะทำไมไม่เปิดบ้านวะเอ๊ะไอ้เกด
เฮ้ยเก
อะไรของมึงเนี่ย
เกใครเนี่ย
ทำเหี้ยอะไรวะ
เกไหนไหนบอกว่าแฟนทำโอไง
พี่ พี่ไม่ได้ทำโอเหรอ
มึงอะไรเนี่ย
พี่ไม่ได้ทำโอเหรอ
มึงทำไมทำกูอย่างเงี้ย
อันนี้ที่หนู
พี่พี่ใจเย็น
พี่อะไรมึง
พี่ใจเย็นก่อนพี่
มึงเป็นใครวะ
พี่เนทพูดดีๆ พูด
ดีเฮียอะไร
พูดดีๆ
ดีอะไร
พี่เนทใจเย็น
มึงเป็นใครวะ
เกใจเย็นเก
ๆ อันนี้ที่หนู
เป็นพี่น้อง
พี่อะไร
เป็นพี่น้องกัน
พี่น้องอะไรมานอนด้วยกัน
ไม่หนู
มึงมาทำกูอีกวะ
พี่เนทใจเย็นๆ
เหี้ยอะไร
ใจเย็นๆ
เหี้ยอะไรมึง
ใจเย็นๆ
มึงทำไมอย่างนี้
พี่
มึงทำไม
พี่แมวแมวพี่
มึงเป็นใครวะ
แมวพี่เลือกแค่นี้เองใจเย็นใจเย็น
พี่พี่กำลังเข้าใจหนูผิดเลย
เข้าใจอะไร
พี่กำลังเข้าใจหนูผิด
มึงเข้าใจอะไร
พี่เนทมันไม่ใช่อย่าง
อะไรมึงไม่ทำกูงี้
มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิด มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดเลย
มึงทำกูงี้ได้ไง
หนูแค่ชวนพี่เขามาอยู่เป็น
ชวนอะไรมึง มึงนึกถึงในใจกูไหม
พี่หนูขอโทษ
โทษเหี้ยอะไรมึง มึงทำได้ไงวะ
แต่มันไม่มีอะไรเลยนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่มีเหี้ยอะไร มึงทำได้ไงวะ แม่งทำกูงี้
ใจเย็นพี่ไหนๆมันก็เกิดขึ้นแล้ว
เหี้ยเหี้ยอะไรวะ มึงเป็นใคร
พี่ พูดดีๆ
ดีเหี้ยอะไร
พูดดีๆ ใจเย็นๆก่อน
แม่งทืบหน้าแม่งกันกูทั้งด่าไอ้เหี้ย มึงทำกูได้ยังไงอะ
พี่ใจ เย็น
มึงทำกูได้ยังไง
หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูไม่ได้ตั้งใจจริง
ไม่ได้ตั้งใจอะไรวะ มึงทำอะไรของมึง มึงนึกถึงจิตใจกูไหม มึงทำได้ยังไง ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้ มึงทำได้ยังไง
พี่จะเลิกกับหนูปะล่ะ
เอ้ย มึงทำกับกูอย่างนี้ มึงจะให้กูทำไงอีก มึงทำได้ยังไงวะ
ไปเถอะ
มึงมามึงพูดอย่างนี้วะ
เฮ้ยพี่
พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
มึงเอาเหรอ
ตอนนี้นะคะ พี่เด็กเขาโกรธหนักมากๆเลยนะทุกคนไปปิดประตูนะปิดประตูทำอะไรกันเนี่ยหนูกลัว
อีกแล้ว เขาไม่ทำอะไรแล้วเขาไม่กล้าแล้ว
เขาจะทำอะไรพี่
มึงอยากจะปิดประตูอีกเหรอ
จ้า
อย่าอย่าพี่ใจเย็น
พี่ พี่เอาอะไรมา พี่เอามาทำไม
มึงทำไมทำกูอย่างนี้
อย่านะพี่อย่าทำอะไรพี่อาร์ตนะ
มึงปกป้องมันเหรอ
เออ
มึงปกป้องมันเหรอ
ใจเย็นพี่
พี่
มึงปกป้องมันเหรอ
ทำอะไรของพี่เนี่ย พี่เนทไว้
พี่เนท
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
โดนแกล้
โดนแกล้งครับทุกคนครับก็
ง เอ้าพี่เกดเกดไปงอพี่เนทเลย
เดี๋ยวเก่งปิดกล้องก่อนปิดคลิป
โอเคค่ะทุกคน
เกือบไปแล้ว
ทุกคนอย่าดราม่านะคะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ทำคลิปรุนแรงแบบนี้ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์
พี่พี่เนทล้มตรงบันได
อ่ะ
พี่วิ่งไปข้างนอกอะ
เกต
พี่เนทเป็นอะไร
แม่ง
เป็นอะไร
พี่เนทเกดมันแกล้ง
ลงไปดิ
หนูแกล้งเฉยๆพี่เป็นอะไร
ไม่ต้องเลย
เป็นอะไร
พาพี่เนทไปหาหมอไหม
ไม่ต้อง
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่ต้อง
เป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
ล้มเมื่อกี้ เราเห็นล้มเนี่ยหน้าบ้านตรงเนี้ย
แล้วไปทำยังไงล้มอ่ะ
วิ่งออกมา
เอ้าแล้วเป็นอะไรมากไหมไหนเอามาดูหน่อย
ไม่เป็น
พี่เนทอย่ามาดื้อเอามาดูหน่อย
ไม่เป็น
เกดแดงเลยนะพาไปหาหมอเอายายาหม่องยาดมก่อนไหม
ไปไปหาหมอไป
ไม่ต้อง
เอายาดมท้าก่อนไหม
ไป
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เอ้าทีนี้เดี๋ยวมันเผื่อมันกระแทกแรง
ไหนไหนเอาแผลมาดูก่อน
โดนเมื่อกี้แบบ
ไม่ต้อง
ดังตึบเลยเนี่ย
เองเองต้องเห็นเลื่อนใช่เลื่อนลงมาปุ๊บแล้วล้ม
ตรงหัวเหรอ
เนี่ยเรื่องมีผ้าคีริ้ว
ปึ๊กตรงนี้เลยอะ
เดี๋ยวอันนี้คือลมจริง
ทีนี้เนี่ย เออ
อันนี้คือ
ล้มจริงล้มจริง
ล้มจริงเหรอ
ลมจริง
เออ
เอา
ไหนพี่เนทให้ดูหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้อง
คือต้อง
พี่เนทให้ดูหน่อย
แกล้งต่อ แกล้งไงเนี่ย
มันอารมณ์เสียวะใส่เลย
พี่แล้วถ้ามันเป็นอะไรเยอะขึ้นมาพี่จะทำยังไง
มันไม่เป็นหรอก มันไม่เป็น มันไอ้นี่แกล้ง
สวัสดีครับ
โดนแกล้งนะคะ เกดตามใจนะ
เฮ้ยไอ้พี่นี้
ดูหน้าของผู้ชนะ
เหมือนไม่ชนะ
เอาดีๆพี่
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน คลิปหน้าเจอกันให้หมดทุกคนเลย
โอเคเนาะให้เกดปิดก็ปิดคลิปก่อน
ไม่ติด
นี่เป็นไง แผนซ้อนแผนของจริง
พี่มันไม่ได้
อะไรนะไม่ให้พวกอัด